ตามชมกันต่อครับยกที่2ครับ เมื่อสักครู่ช่วงจังหวะจะปล่อยตัวยก2มีภาพช้าครับจังหวะตัดซ้ายของพูลสวัสดิ์โดนเต็มๆหน้าของผู้ท้าชิงจาก ญี่ปุ่นครับสายเลือดเกาหลี
ครับ
สเต็ปเท้ายังค่อนข้างจะไวอยู่ครับคุณสมิงขาวคุณสุเดชครับ
ใช่ครับก็แหมมีพื้นฐานมาจากมวยสากลสมัครเล่นครับเพราะฉะนั้น footwork basic อะไรต่างๆนี่ไม่ธรรมดานะครับเรียลิลี
ตั้ง 55 ครั้งแล้วเนี่ย
ครับครับเข้ามุมได้ครับคุณสวัสดิ์ไม่มีจังหวะครับพลิกหัวได้ครับเรียลิลี
ผู้สวต้องตัดเวทีให้แคบลงแล้วหน้าอย่าเปิดด้วยนะครับ
ครับ ชุดหนึ่ง
เล่นลำตัวก่อน เพราะว่าถ้าต่อยหน้านี่ต่อยไม่ถึงนะครับเพราะว่า
สั้นครับ
สั้นกว่าเห็นชัดเจนเลยเราต้องไล่อยู่ในสามเหลี่ยมให้ได้นะครับแต่ว่าสังเกตดีว่าเรียวลีลีนี่ก็ไม่ได้อยู่ในสามเหลี่ยม
ใช่ครับหมุนฮะ
พยายามออกข้างแล้วต่อย1 2 3มาตลอดนะครับ
ใช้จังหวะหมุนออกข้างนะครับออกด้านซ้ายมือของทางพูลสวัสดิ์นะครับ
ต้องเพิ่มด้วยการเล่นไหลสักนิดนึงครับคุณสวัสดิ์เข้าแข็งแข็งทื่อๆนี่ลำบากครับเพราะว่าเรานั้นสั้นกว่าครับ ต้องโยกหาเรดาร์หน่อยคุณสมิงขาว
ชกอย่าใช้อารมณ์นะครับคุณชิชัยครับต้อง
ฮะ
ไล่ชิดเบียดติด
นี่ครับ ฮะต้อง
แล้วห
ฮะ
น้าอย่าเปิดนะครับ
ครับแล้วต้องเล่นไหลอย่างนี้ครับโยกไปด้วยนะครับสร้างจังหวะให้กับตัวเองไปด้วยถ้าเข้าแบบทื่อๆนี่อันตรายครับ
มีจังหวะต้องออกให้ได้ครับคุณสวัสดิ์เพราะว่าเขาเร็วอยู่ครับช่วงยกต้นๆนี่ เร็วแรงอย่างดีครับเรลิลี
แม้กระทั่งทางเกจิโอ้โหโดนพวกเราก็โดนนะครับแต่เขาก็โดนด้วย
ครับ แลกกันคนละหมัดครับเมื่อสักครู่
มาของเรานี่วันนี้ต้องยอมรับว่าใจร้อนมากๆเลยคุณสวัสดิ์นี่กะเก็บเลยนะครับ
พยายามจะเร่ง พยายามจะเร่ง
กะเก็บให้อยู่เลย
นี่ครับจังหวะแบบนี้นี่มาถ้ามีจังหวะนี้ต้องต่อยลำตัวให้ได้เป็นชุดๆครับ
กรรมการผู้ห้ามก็คือชัยบุญนะครับอาโศกครับ
ครับ อาซิโนบุ
สเต็ปเท้าไวอยู่นะครับเรียวรีรี
สโก
ดูครับเสียงเชียร์แน่นมากครับคุณสมิงขาว
โอ้โห เสียงเชียร์ เสียงเชียร์ต้องยอมรับเลยเชียร์เยอะมากเลยนะครับ
ยังคลำเป้าไม่ถนัดครับคุณสวัสดิ์ ใช้
ถ้าเป็นเวที
ครับคุณสวัสดิ์พยายามจะเร่งครับพยายามแหมแต่ว่าเมื่อยกเมื่อสักครู่นี้เราเร่งแล้วยังคลำเป้าไม่ได้ครับเป็นว่าเขาสวนได้ดีกว่าด้วยครับยกที่2ครับมาดูครับยก3
คู่นี้ชกกัน12 ยกนะครับ ก็วันนี้เราได้ดูกันของจริงๆแล้วนะครับแชมป์ของสมาคมมวยโลก
ครับ
WBA ต่างคนต่างโดนนะครับ
ครับดู
เราก็โดนเขาก็โดนด้วย
ดูโอ้ย
โอ้โหเปรี้ยงเข้าไปเต็ม
ขวาตรงครับเต็มเต็มครับ
เต็มแล้วนะครับเร็ว
ต้องชิงต่อยอย่างนี้ครับคุณสวัสดิ์ครับออกแคบกว่านะครับหมัดขวาตรงนั้นค่อนข้างจะแคบกว่าแล้วกาดนี่ต้องเกรงแขนตั้งแขนให้แน่นกว่านี้ครับ
ครับ
ต้องเล่นลำตัวก่อนแต่ว่าหน้า
ต้องลงทุน
เปิดไม่ได้เลยนะครับ
ดูแล้วไฟนี้ทางพูลสวัสดิ์ต้องลงทุนนะครับ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
ต้องไล่ให้จนครับเพราะว่าถ้าไล่ไม่จนนี่เหนื่อยครับ
ไวด้วยนะครับเรียวลีลี
ครับ
มีหมัดหน้าคอยรบกวนไว้ตลอด ของเราต้องเข้าชิด
ครับสวยครับลูกนี้
ดู
เอาละครับแลกกันแล้ว
ชกถูกสเปคแล้วนะครับเพราะว่าสั้นกว่าเตี้ยกว่าต้องเข้าเร็ว
เอาครับ
ต้องตัดลำตัวเน้นลำตัวครับพูลสวัสดิ์โหลดให้เตี้ยลงมาก่อนครับแล้วก็ต่อยให้ขาตายครับให้พะวงลำตัวก่อนจะขึ้นหน้านะครับดูครับ
อย่าไปตามแผนเขานะครับคือไล่ต้องไล่ทวนด้วยนะครับอย่าไปไล่ตามเปรี้ยงเข้าไปอยู่ในสามมาก สังเกตที่ดีว่าเรียวลีลีเนี่ยไม่ยอมอยู่ในสามเหลี่ยมเลยนะครับ
นี่ครับ ใช่พอหลังแตะเชือกปุ๊บนี่แกหมุนออกข้างทันทีครับนี่ครับ วนออกทางด้านซ้ายมือของพูลสวัสดิ์นี่ครับจังหวะนี้กดคอครับ
โอ้โหเสียงเชียร์เรียวลีลีตลอดเลยนะครับ
แหมดูแล้วเกมผ่านมา3ยกนี้ไม่ใช่งานง่ายของพูลสวัสดิ์แน่ครับเพราะว่าทางเรียวลีลีนี่ ใช้ได้เลยครับทั้งฝีมือทั้ง
ฟิสิก
แผนการชก
น้ำหนักหมัดนี่ประทะกันแล้วเหมือนพูลสวัสดิ์จะมั่นใจเกินไปหรือเปล่าครับนี่คือปัญหานะครับ
ครับแต่ยังไงก็ต้องเดินอยู่ครับพูลสวัสดิ์ไม่มีทางเลือกอื่นแล้วครับ
ก็สั้นกว่านะครับไม่เดินไม่ได้เอา
ครับ
โอ้โหไม่ยอมอยู่ในสามเหลี่ยมจริงๆเลยเขาวางแผนมาดูดิ
นี่ครับวนออกซ้ายออกขวาครับไล่ยากครับแบบนี้นี่
ดูการเคลื่อนตัวของเรียวลีลีครับทางด้านเท้าหลังนั้นค่อนข้างจะสวยงามครับ footwork หมุนออกไปรอบๆครับดูครับ แล้วยืนด้วยปลายเท้า step ด้วยปลายเท้าเอาละครับจิ้มลำตัวครับ
ครับ ต้องต่อยให้หยุดครับต้องต่อยให้หยุด
โดนแล้วมีอาการเหมือนกันครับเอาละครับชุดนี้สวยครับ
ต้องเล่นลำตัวก่อนนะครับ
ครับ
เอา
ยกที่4นะครับตามชมกันต่อภาพช้าช่วงพักยกนั้นขวาของพูลสวัสดิ์นั้นโดนไปปลายหมัดครับดูยกนี้ครับเมื่อช่วงพักยกนั้นคุณนิวัฒน์สั่งให้นวดลำตัวแล้วครับดูว่าจะตัดชายโครงได้หรือเปล่าครับพูลสวัสดิ์ครับ
ต้องบอกเป็นเกมที่บีบหัวใจพอสมควรครับเพราะว่าจังหวะไล่ของทางพูลสวัสดิ์นี่ ยังทำไม่ได้เท่าที่ ตั้งใจครับเพราะว่าทางลิวลี่นี่ไวมากครับเอาละจังหวะนี้ติดเชือกครับโอ้โหตรงนี้นี่เอ็นแล้วครับ
โอ้ ไปนู่นเลยนะครับ
ครับ ปลิวตามหมัด
ไปไกลเลยนะครับไปไกลเลย
นี่ครับขวานี่ต้องเอาให้ได้นะครับ ทางลิวลี่นิ่งเมื่อไหร่นี่ก็เป็นโอกาสของเราแล้วครับ จะหนีได้ตลอดรอดฝั่งหรือเปล่าครับเอาละครับ มีโต้เหมือนกันมีอัปเปอร์คัตสวนมาครับ
แกต่อยคล้ายพังพรนะคอยชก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 
ไม่ ครับ ฮะ
ชกกันไปเรื่อยนะครับ
เพราะถ้า
เราก็เป็นฝ่ายไล่ตลอด
ชนตรงๆนี่เสร็จแล้วแน่ครับ ครับพยายามจะไล่ครับแหมส่วนไฟนี้นี่ต้องเดินให้ดีครับ
ผ่านไป3ยกยกที่4ก็คงจะลดความกดดันลงแล้วนะครับพูลสวัสดิ์เอาแล้วครับแต่ว่าอย่าเผลอนะครับเพราะว่าจังหวะออกหมัดนั้น
ไม่ได้ไม่ได้
แม่ขวาหล่นนี่หน้าเปิดครับต้องระวังครับ
แกลักษณะตีหัวเข้าบ้านอย่างเดียวเลย
ครับ ใช้จังหวะฉาบฉวยนะครับอาศัยช่วงชกที่ได้เปรียบครับเรียลลี
นะ เดินไล่เร็ว
ครับเนี่ยครับจังหวะแบบนี้ครับที่เราต้องทำให้ได้ครับ
ล่างล่างล่างก่อนล่างก่อน
ใช้จังหวะที่พอเสียเปรียบนี่ก็หันข้างเลยนะครับ
เอา น้ำหนักหมัดไม่เท่าไหร่นะครับเอาแต่คือแกกันเชียงเกินน่ะ
ฮะ
มีหมัดหน้ารบกวน
หาหมัดแบบ เรียกว่าต่อยเดียวให้ยุบให้อยู่ให้ได้ครับ
แล้วก็คนดูที่ชมการถ่ายทอดสดนะครับต้องยอมรับว่าอึดอัดเลยอ่ะอึดอัด
ครับตามลำตัว
แลกแล้ว แลกแล้ว
แรงยังโอเคครับพูลสวัสดิ์แม่หมดยกที่ก่อน
ท่านผู้ชมครับมาชมกันต่อนะครับยก10เหลืออีก3ยกรวมยกนี้นะครับคู่นี้ต่อยกัน12ยกของการป้องกันแชมป์โลก ในรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทของสมาคมมวยโลกนะครับ
เรียวลีลีนั้นใช้แผนโปลิสจับขโมยคุณสมิงขาว วิ่งหนีเก่งเหลือเกินครับดูครับ ยกที่10แล้วนะครับพูลสวัสดิ์ เดินอย่างที่ผมว่านั้นคงไม่ทันครับต้องวิ่งเข้าใส่ครับแล้วก็ต้องรอหมัดบวกหมัดปาฏิหาริย์แล้วครับนาทีนี้ ต้องบวกทีเดียวโป้งหันหลังแล้วเข้ามุมไปเลยครับ
เอาครับเข้ามุมได้ครับ
อ้อละครับซ้ายโดนครับ โดนหรือเปล่าแม่
นี่ครับ ต้อง
วืดครับ
ดักจังหวะที่เขาพลิกหนีออกให้ได้ครับเพราะว่าจังหวะที่โดนหมัดแรกเนี่ยพอโดนปุ๊บเนี่ยทางลิลินจะพลิกตัวหนีให้ได้ต้องดักจังหวะนั้นให้ได้ครับ จังหวะที่เขาจะฉากออกเนี่ยครับ
ยังไม่อ่อนเพราะว่าโดนแบบคือไม่ต่อเนื่องว่างั้นเถอะ
ครับนี่ครับสังเกตดูครับพอต่อยได้หมัดหนึ่งเนี่ยทางลิลีจะพลิกหนีทันทีครับจังหวะที่เขาพลิกหนีนะครับทางพูลสวัสดิ์ต้องดักให้ได้ครับแล้วถ้าดักไม่ได้นี่โอ้โหไล่ยากแล้วครับแบบนี้
ก็ต้องเดาใจเหมือนนายประตูผู้รักษาประตูคุณสมิงขาวจะไปซ้ายหรือขวาครับ
ฮะ ใช่ครับต้องดักให้ดี
พุ่งไปทางซ้ายหรือทางขวาครับดูครับ
นี่ครับวืดอีกสองหมัด
ดูครับ ไวจริงๆฮะ
พอตีหัวแล้วไปเลย
ครับ ต้องดักให้ดีครับ
ไวมาก
กรรมการเบรกครับพยายามจะฟ้องว่าโดนศีรษะของพูลสวัสดิ์ครับแต่กรรมการไม่ได้เตือนอะไรครับ
พอดูรูปร่างแล้วดูแล้วไม่น่าจะ
อ้าว
เอา
ทนครับแล้วโดนขวา
อ้าว
โอ้
อ้าวครับเริ่มนิ่งครับเริ่มนิ่งครับ
โดนซ้ายเอาแล้วครับสาวครับต้องสาวครับพูลสวัสดิ์อย่าหยุดครับห้าม
อ้าวตามไหมครับ
เร็ว
หยุดครับ
เอาครับมีจังหวะนะครับเริ่ม
ต้องเติมให้เต็มครับ
โอกาส
ฮะ
แม่
เอาเร่งเร่ง
เอาครับ
ต้องห้ามหยุดแล้วครับพูลสวัสดิ์
ไล่ให้จนไล่ให้จนไล่ให้จน
มีเท่าไหร่ต้องใส่แล้วครับนาทีนี้
แม่ยังหาช่องไม่ได้ครับ แต่ยกนี้นี่
มีเท่าไหร่ต้องใส่แล้วครับพูลสวัสดิ์ครับเอาแล้วครับ
ยกนี้ชัดเจนนะครับพูลสวัสดิ์
ยังไม่จนนะครับยังไม่จนกระดานครับ
เอาครับโอ้สวยครับลูกนี้นี่
เอาแล้วครับขวาโดนครับ
ดึงจังหวะหน่อยดึงจังหวะหน่อยครับมันหน้ากระแทกไปก่อนนะครับพูลสวัสดิ์
เอาครับ
ทำท่าจะซึมเหมือนกันครับเรียวรี
เอาครับไม่โดน
<laughs> ลุ้นกันตัวโกงครับทีมผู้บรรยาย
เอาครับ
คนดูเหมือนกันหมดคนดูเหมือนกันหมดเพราะเมื่อไหร่จะจอดสักทีนะครับเมื่อไหร่จะจอดป้ายทีครับยังไม่จอดเลยครับ
นะครับขอจังๆสักหมัดขอ
เอา
แต่ก็ต้องอย่าเพลินนะครับพูลสวัสดิ์เพราะว่าขวาเขานั้นรอดักรอบวกอยู่นะครับโอ้โห
จังๆฮะ นี่ครับแหม
แม่เหมือนมีตาหลังนะครับลูกนี้หลบทันครับ
ไฟนี้ต้องบอกพูลสวัสดิ์นี่ต่อยพลาดเยอะมากครับ
อย่างว่านะครับคู่ต่อสู้เร็ว
หนีเหลือเกินครับ
แล้วก็ไป
เอาครับเอาครับ
หนีอ้าวทิ่มหน้าไปหมัดนึงอีกแล้ว
ต้องเสี่ยงนะครับพูลสวัสดิ์เอาครับ แรกเป็นแรกแล้ว ยกนี้
ต้องต่อยหน้าอกต้องต่อยลำตัวอย่างเดียวครับใบหน้านั้นต่อยไม่ถึงครับสายตาดีจริงๆครับ
โอ้โหกำลังใจนี่ต้องยอมต้องดูนี่เชียร์กันทั้งสนามนะครับเรียวลีลีเรียวลี
ครับ เป็นยกนี้นี่เห็นชัดเจน
โอ้ย
เอาครับ ปลายยกครับเหลือไม่ถึง10วิแล้ว แต่ดูเขาอ่อนลงไปนะครับยกนี้นี่
อ่อนฮะอ่อนต้องแต่ว่าเราต้องเน้นหมัดให้ได้
ครับ
ท่านผู้ชมครับเหลืออีก2ยกนะครับวันนี้ต้อง
ครับมาดูครับยก11กับยก12ครับคุณสะโอ้นะครับได้อีกหมัดนึงครับ ดูซึมไปเยอะครับทางเรียวลีครับ
ยกที่แล้วนี่โดนจังๆไป 2-3 หมัดแล้วนะครับโอ้ยทำท่า
ครับ
แม่ถ้าภาษามวยต้องบอกว่าต้องเล่นยาชุดแล้วครับพูลสวัสดิ์ทีเดียวทีเดียวนี้เอาไม่อยู่ครับ
ครับ ครับ
ต้องเป็นชุดๆครับดูครับ
จะหมดจริงหรือเปล่าครับเรียวลีแต่ก็ยังเท้ายังเคลื่อนที่ตลอดอยู่ครับ
ยังเร็วยังเร็วยังเร็วประมาทไม่ได้ด้วยนะครับ
เอาละครับ
ถ้าหมด2ยกนี้นะครับเราทำดีๆก็มีสิทธิ์ที่จะเฉือนนะเชื่อได้นะครับ
ครับ แต่ว่าคงไม่มีใครอยากลุ้นถึงคะแนนครับเอาน็อกก่อนดีกว่าครับ <laughs> 2 ยกนี่ เพราะถ้าไปลุ้นคะแนนนี่เหนื่อยเหมือนกัน
เพราะว่า คะแนน3ท่านนะครับที่มีก็มีจากฝรั่งเศสนะครับแล้วก็ออสเตรเลียแล้วก็ไทยเราคนนะครับ
ครับ อาจารย์พินิจ
ยังเผลอไม่ได้ครับพูลสวัสดิ์จังหวะที่จะจากมาเมื่อกี้เรียวลีลีทิ่มขวาเข้าอีกทีหนึ่งครับ
เอาครับตอนนี้เกมเป็นของพูนสวัสดิ์แล้วครับอยู่ที่ว่าจะเช็คบินได้หรือเปล่า ดูโหยดูอ่อนลงไปแต่ว่าจังหวะสวนเขายังโอเคอยู่ครับ
น่าอย่าเปิดนะครับมุดเข้าไป เปิบ
ขยับหลอกเอาครับพูนสวัสดิ์
โอ้ย
ยังไม่โดนเต็มๆครับแม่
แทกเยียบไป
ซ้ายของพูลสวัสดิ์หล่นเมื่อไหร่นี่ขวามาทันทีครับต้องระวังครับ
เอา
ความหมุนครับมาครับ
ใกล้แล้วนะครับขมุมแต่เราต้องระมัดระวังเหมือนกันนะครับเพราะว่า
เขาก็รอสวนอยู่
ขวาไกจะสวนอยู่ตลอดเหมือนกัน
ติดล็อก
ไอ้ลูกจากๆนี่เลยครับ
ครับ
พวกเรามีโอกาสที่จะทำได้
ต่อนำตัวไป
วันนี้เดินนวดลำตัวต่อยลำตัวสะสมความเจ็บปวดเข้าไม่ถึงตัวเลยครับพูลสวัสดิ์
ขยับขยับ อุ้ยเขาแรกแล้ว
โอ้โห ดู
โอ้โห
ครับเอาครับแรกแล้วแรกแล้ว
เอาแล้วครับ
ต้องยอมรับสปีดหมัดนี่ไวแล้วออกไปแล้ว
แกก็รู้จักต่อยนะครับเรียวดีๆบางจังหวะก็โชว์ให้เห็นเลยครับ
ครับ
สปีดหมัดดูการสปินหมัดครับแม่ดูครับดูกระแทกแย็บครับ
โอ้โหหมัดหน้า ไวมากจริงๆ
หน้าอย่างเดียวไม่พอครับโอ้โหเติมหลังเข้าไปด้วย โดนเต็มๆครับพูลสวัสดิ์
ไล่ไม่จนนะครับ
ครับโอ้ยยังทำได้ดีครับเรลี
โอ้โหดูเสียงเชียร์กระหึ่มเลย เหลือยกหน้ายกเดียวนะครับ ต้องทำให้ดีที่สุดแล้วตอนนี้ เอาปึ๊บโอ้โหไล่ไม่จนจริงๆ
ดูอ่อนลงไปครับแต่ว่าจังหวะออกมาเขายังเร็วอยู่ครับทางเรลี
เนี่ย
หมัดหน้าของเรียวดีๆดูไม่หนักแต่ว่าเป็นลูกที่จุกจิกแหละครับดูครับคอยทำลายจังหวะนะครับดูครับ
ครับรบกวนโอ้อัปเปอร์คัตไปทีนึงด้วย
เสียสมาธิหรือเปล่าพูลสวัสดิ์โอ้โหท้ายครับ3 นาทีทองจะมีอะไรเป็นปาฏิหาริย์ให้หรือเปล่าสำหรับคู่นี้
ครับ ยังเดินอยู่นะครับพูลสวัสดิ์
มันก็ต้องมาลุ้นที่คะแนนแล้วนะครับ
ครับก็มีกรรมการพินิจประหยัดทรัพย์ครับจากประเทศไทยครับชองฟรองซัวตูแปงครับจากฝรั่งเศสแล้วก็ดิเล็กนิวแฮมจากออสเตรเลียครับ โอ้โหจังหวะนี้แม่ต่อยหมุนตัวหมุนเลยครับพูลสวัสดิ์แม่ช้ากว่านะครับ
ดูเหมือนเขาจะมั่นใจแล้วครับดูครับการออกหมัดการกระแทกหมัดหน้า
ครับ ยกนี้มายับอย่างเดียวแล้วครับทางเดียลลี คุณสวัสดิ์ต้องระวังมีอะไรต้องใส่ให้หมดแล้วครับ
โอ้โห
ต้องยอมรับว่าวันนี้
ไว
ต้องเสี่ยงแล้วครับเอาละครับได้หมัด
หมัดหน้าเป็นรองเยอะบอกโดนหรือเปล่ายกสุดท้าย
ต้องเสี่ยงเลยครับพูนสวัสดิ์
ยังมีความมุ่งมั่นมีความมานะอยู่นะครับเอาขวาโดนครับโดนแล้วหนีออกข้างครับดูครับ
โอ้โห ไม่ต่อเนื่องครับเพราะว่าเขากระไวแม่แล้วเร็วด้วย เร็วมากเลย ดูดิ12 ยกนี่สังเกตที่ดีว่าไม่เคยอยู่ในสามเหลี่ยมเลย
ฮะ ใช่เท้าไม่หยุดเลยนะครับเท้านี่ขยับตลอด
สมเป็นแชมป์100 เมตรสมัยเรียนมัธยมประถมแล้วนะครับดูครับหนีเก่งจริงครับรองเท้านี่ติดสเก็ตไหลลื่นเลยครับดูครับ นี่เป็นการเตรียมแผนมาเป็นอย่างดีครับดูครับเขาบอกว่าเขาจะเตรียมแผนแก้เกมมาเป็นอย่างดีครับโอ้โห
ครับเนี่ย พอไล่
แล้วหนีได้เก่งด้วยครับ ไม่อยู่ในจุดสลบจุดสามเหลี่ยมครับ หลังแตะเชือกหลังพิงเชือกเลยครับพลิกออกมาเลยครับดูครับ
ดูดิพอแตะไปแล้ว เบสิกการชก ไวและเร็วมากนะครับแต่ของเราก็โอ้โหต้องยอมรับ
ยัง
ความเพียรความพยายามโอ้โหเหลือกินเหลือใช้เลยอ่ะ
ใช่ ความอุตสาหะนะครับ
แล้วแรงไม่ตกด้วยครับพูนสวัสดิ์
เดินตลอดด้วยคุณสวัสดิ์
ครับต้อง
พละกำลังไม่ต้องพูดถึงครับ
มาวัดใจกรรมการอีกครั้งนึงนะครับ
ต้องวัดอีกแล้ว
แล้วลูกเกมนี่แหมน็อกยากนะครับเอาละครับช่วงท้ายยกสุดท้ายครับ
โอ้โห ไม่จนจริงๆนะครับ
หมัดหน้านี่ติดสปริงไปแล้วครับเรียวดีๆเท้าติดสเก็ตหมัดหน้าติดสปริงครับดูครับกระแทกแล้ววนออกไปวนออกไปครับ
โอ้โหดู ไวและเร็วแล้วเบสิกการชกดู
ครับ
ไม่ได้อยู่นิ่งเลยอ่ะ
วนปลายเท้าตลอดครับ
เนี่ย
โอ้โหนะครับคุณสวัสดิ์
จังหวะลูกจากนี่โดนขวาตลอดเลยครับ
แต่ว่า
แต่ว่าต้องบอกว่าพูนสวัสดิ์ก็มาตรฐานดีครับคุณสมิงขาว
หัวใจเนี่ยต้องยอมรับ
ต้องยอมรับครับร่างกายหัวจิตหัวใจไม่มีท้อครับสำหรับพูนสวัสดิ์
ร่างกายก็ดีนะครับ ใกล้จะหมดยกแล้วนะครับนิดเดียวครับ
ต้องลุ้นกรรมการแล้วครับตอนนี้นี่
โอ้โหดูพังงะหนีอย่างเดียวเลยหมดยก โอ้โห
แพ้นะครับ ตามคาดนะเพราะว่าลูกเกมที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับว่าวันนี้นี่พูนสวัสดิ์จังหวะช้ากว่าเขานะครับ
โอ้โห
ก็ถือว่าเป็นพลิกล็อกครั้งใหญ่เลยครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นพูนสวัสดิ์ได้รับการคาดหมายว่าน่าจะผ่านไฟนี้สบายๆครับแต่ว่า ก็น่าเสียดายแพ้